นิมิตเมื่ออายุ 9 ขวบ หลวงปู่หลุยจันทสาโร ได้เล่าย้อนถึงความหลังสมัยเป็นเด็ก หลังจากสูญเสียพ่อบังเกิดเกล้า ว่าบรรยากาศแห่งความร่าเริงในบ้านแปรเปลี่ยนไป ความรู้สึกรื่นเริงสนุกสนานที่เคยเป็นหัวโจก พาเด็กในบ้านกระโดดน้ำปีนป่ายต้นไม้ และซุกซนต่างๆนานา ก็ดูไม่สนุกเหมือนแต่ก่อน ฝ่ายพี่สาวก็คร่ำเคร่งกับการดูแลว่ากล่าวคนในบ้าน รับภาระแทนโยมแม่ ส่วนน้องชายก็ยังเล็กนัก ดูไม่เข้าใจอะไรเลย ช่วงนั้นหลวงปู่อายุประมาณ 9 ขวบ ท่านมักปลีกตัวไปนั่งคนเดียวริมน้ำ มองดูสายน้ำที่ไหลระเรื่อยผ่านไป พวกเศษขยะเศษใบไม้ที่ปลิวตกลงไป ที่ถูกกระแสน้ำพัดพาลอยไปตามความแรงของน้ำ หลวงปู่เฝ้าดูสายน้ำครุ่นคิดอยู่ในใจ น้ำมาจากไหน จะไปไหน มีแต่ไหลไปทางเดียว ไม่มีไหลกลับ ดูแต่เศษใบไม้ที่ปลิวตกลงในน้ำ ไม่ช้าก็ถูกกระแสน้ำพัดพาลอยละลิ้วไปจนสุดสายตา ครูที่โรงเรียนสอนว่า เวลาและกระแสน้ำไม่รอใคร แต่หลวงปู่ไม่ได้คิดในแง่เวลา กลับไปคิดในแง่เปรียบเทียบกับชีวิตมากกว่า ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนกระแสน้ำ เกิดมาแล้วก็ล่วงวันไป ผ่านไปชีวิตมีแต่ล่วงไปทุกวันทุกคืน ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ เกิดแล้วทำไมไม่หยุดอยู่ ที่เคยพบเห็นกันก็จากกัน เหมือนใบไม้ที่ลอยลิ้วไปกับสายน้ำ ดูแต่บิดาท่าน เมตตาอุ้มเรา จูงเรา หัวเราะกับเรา รักเรา อาทรเรา อยู่ไม่นานก็ไม่มีบิดาอีกแล้ว ชีวิตนี้ช่างน้อยนิดนี่กระไร ชีวิตนี้ช่างไม่เที่ยงแท้จริงๆ ดูหลวงปู่จะเป็นเด็กที่เฝ้าครุ่นคิด แตกต่างจากเด็กอื่นๆในวัยเดียวกัน ท่านบอกว่าท่านครุ่นคิด คิดคิดอยู่ไม่ทราบว่าเป็นการคิดเพ้อเจ้อหรือไร้สาระหรือไม่ เคยปรารภกับพี่สาว พี่สาวก็ทำท่าเหมือนน้องชายจะเป็นคนเสียสติไป หลวงปู่เลยไม่กล้าพูด หรือเล่าความคิดนี้ให้ใครฟัง ท่านแต่ได้คิด คิด แล้วเพ่งดูไปที่กระแสน้ำ ราวกับน้ำในแม่น้ำจะเป็นเพื่อนรับฟัง รับรู้ความคิดของท่าน ท่านบอกว่าเมื่อได้เพ่งดูน้ำแล้ว มันสงบ มันเย็น มันปลอดโปร่งใจดี ในตอนนั้นหลวงปู่ก็ไม่ทราบว่านั่นเป็นการหันเหจิตเข้าสู่ความสงัดวิเวก นั่นเป็นการเริ่มของความคิดทางธรรม การเพ่งน้ำ ดูน้ำ ที่สงบที่เย็นนั้น ที่จริงก็เป็นการภาวนาโดยอาศัยน้ำเป็นอารมณ์ อันอาจเป็นอโปกสิณ กสิณน้ำของผู้รู้ต่อไปได้ ระยะนั้นหลวงปู่ซึ่งอยู่ในวัยเด็กท่านไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นวันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่ริมสะพานน้ำท่านมองน้ำเพลินคิดเรื่องชีวิตต่างๆอย่างหมกมุ่นเกินวัยจิตตกภวังค์วูบลงเกิดนิมิตเห็นเป็นแสงสว่างสีสวยคล้ายรุ้งแต่ต่างกับรุ้งที่ไม่เป็นวงโค้งครอบลงกับขอบฟ้าเป็นวงกลมลำแสงนี้เป็นลำพุ่งขึ้นไปกลางฟ้าแล้วก็สว่างอยู่บนนั้นไม่ทอดลำแสงลงแต่อย่างใด ลำแสงระยะต้นดูเป็นสีเทาดำไม่สว่างส่วนที่สว่างจ้านั้นเริ่มแต่ตอนกลางเป็นต้นไป ยิ่งถึงปลายลำแสงก็ยิ่งสว่างจ้ายิ่งขึ้น หลวงปู่ตั้งคำถามในใจว่าแสงอะไร ในใจตอบว่าแสงนี้แสดงนิมิตของชีวิตเราตอนต้นไม่สว่างเพราะเราอาภัพบิดาตายแต่เล็กชีวิตจะลำบาก ช่วงเที่ยงวันท่านบอกว่าทำไมจึงเรียกเช่นนั้นก็ไม่ทราบระยะนั้นแสงพุ่งขึ้นสูงสูงสุดยอดเป็นช่วงตอนกลางของลำแสงถือเป็นเที่ยงวันหรือช่วงวัยกลางคนของชีวิตจะเริ่มเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แสงนั้นไม่ตกลงเลยความเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปก็จะไม่ลดลงเช่นกัน หลวงปู่เล่าว่าแล้วในใจก็รู้ขึ้นมาอีกว่าต่อไปจะต้องบวชและบวชแบบกรรมฐานขณะนั้นยังเป็นเด็กไม่รู้จักคำว่ากรรมฐานมาก่อนเลยแต่ในใจคิดขึ้นมาเช่นนั้นได้อย่างไรก็ไม่ทราบ แล้วหลวงปู่ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าคงเป็นนิสัยวาสนาที่เคยสั่งสมอบรมมาแต่ชาติก่อนๆมาบอกมาเตือนหลวงปู่บอกว่าครั้งนั้นเป็นนิมิตประหลาดมากท่านเองก็ไม่ได้ใส่ใจและลืมไปนานจนกระทั่งภายหลังเวลาอนุสรณ์ถึงความหลังระหว่างเจริญภาวนาสงบวิเวกอยู่นิมิตนี้ก็ผุดขึ้นมาอีกเป็นการบอกอนาคตในภายภาคหน้ามีตัวผู้รู้อยู่กับตัวนานแล้วแต่ไม่รู้จัก ใฝ่ฝันที่จะไปเรียนในกรุงเทพหลวงปู่เคยคิดฝันที่จะได้เรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้นท่านกล่าวว่าที่คิดอยากเรียนต่อนั้นเป็นเพราะเมื่อบิดาข้ามมาจากเมืองแก่นท้าวก็มากับเพื่อนคนหนึ่งต่อมาเพื่อนบิดาคนนี้ได้เข้ารับราชการมีความเจริญก้าวหน้าได้รับบรรดาศักดิ์เป็นถึงคุณหลวง สำหรับบิดาของท่านนั้นบุญน้อยเสียชีวิตก่อนจึงไม่มีบรรดาศักดิ์หลวงปู่เห็นว่ามีพวกข้าราชการหลายคนล้วนมีบรรดาศักดิ์เป็นขุนหลวงพระพระยาซึ่งจะต้องมีพื้นความรู้ดีจึงจะก้าวหน้าทางราชการได้ หลวงปู่ในวัยเด็กจึงคิดอยากจะเรียนให้สูงต้องการหาความรู้ใส่ตัวเพื่อเป็นฐานทางราชการในสมัยที่หลวงปู่เป็นเด็กย้อนหลังไปเมื่อ100 ปีก่อนระบบการศึกษาของจังหวัดเลยมีสูงสุดแค่ระดับประถมศึกษาเท่านั้นหากต้องการจะเรียนสูงกว่านั้นจะต้องมาเรียนต่อที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศ การคมนาคมเดินทางจากจังหวัดหัวเมืองเพื่อเข้าเมืองหลวงนั้นแสนลำบาก ไม่มีทางที่คนธรรมดาสามัญจะไปกันเองได้ เพราะต้องเดินทางรอนแรมกันไปกลางป่ากลางดง มีเกวียนมีม้า มีช้าง ต่างไปเป็นขบวน ถ้าจะมีพวกเดินทาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้าราชการ ซึ่งจะต้องเตรียมทั้งตัว ทั้งเสบียง ทั้งยานพาหนะ และการรักษาความปลอดภัยอย่างครบครัน ถ้าใครจะให้บุตรหลานเข้าไปเรียนในเมืองหลวง ในระดับที่สูงกว่าชั้นประถม จะต้องฝากฝังไปกับขบวนข้าราชการที่จะต้องเดินทาง ถ้าไม่สบจังหวะเวลา ไม่มีการไปราชการที่กรุงเทพ ไม่มีการโยกย้ายตำแหน่ง ก็ไม่มีโอกาสเดินทางเข้าเมืองหลวง นอกจากนั้นเมื่อเข้าถึงเมืองหลวงแล้ว ก็จะต้องหาบ้านผู้หลักผู้ใหญ่หรือบ้านญาติมิตร เพื่อฝากฝังให้บุตรหลานได้อยู่พักพิงระหว่างการศึกษาด้วย การเข้าเมืองหลวงเพื่อไปเรียนจึงเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝันสำหรับประชาชนที่อยู่ห่างไกลปืนเที่ยงในขณะนั้น เมื่อหลวงปู่ใฝ่ฝันที่จะเดินทางไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แต่โยมมารดาไม่ยอมส่งไป อ้างว่าไม่มีญาติมิตรที่จะคอยดูแลได้ ความจริงคงเป็นความรู้สึกลึกๆ เนื่องจากกลัวการจากยังฝังใจอยู่มากกว่า โยมมารดาคงกลัวว่าสามีก็ไม่อยู่แล้ว หากลูกชายคนโตพลอยเป็นอะไรไปอีก แล้วท่านจะทำอย่างไร เพราะมีบ่อยครั้งที่ได้ข่าวว่า เด็กชายที่เดินทางไกลต้องเป็นไข้ป่า ล้มหายตายจากไปก็มี ดังนั้นมารดาจึงไม่ยอมให้บุตรชายสุดที่รักต้องจากไป ความหวังที่จะได้เรียนในชั้นสูงขึ้นของหลวงปู่จึงเป็นอันต้องพับไป หลวงปู่เล่าว่าการที่โยมมารดาไม่ยอมให้ท่านมาเรียนต่อที่กรุงเทพ หลังจากชั้นประถมศึกษาปีที่3นั้น ท่านรู้สึกเสียใจมาก คิดว่ามารดาไม่รัก ทรัพย์สมบัติก็มีมากมาย เพียงแค่นี้ก็ไม่ยอมเสียเงินให้ลูกได้เรียน หลวงปู่บอกว่าในระยะนั้นท่านไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของมารดาที่จะต้องห่วงหาอาทรต่อบุตร ท่านแสดงกิริยาในลักษณะทำฤทธิ์กับมารดาหลายประการ มาคิดได้ในภายหลังก็ออกอายใจเหลือประมาณ เมื่อท่านบวชเป็นพระแล้ว ท่านจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นการทดแทนพระคุณ ถ้ามีโอกาสไหนที่ทำได้ ท่านจะต้องรีบทำ รวมทั้งการบวชตลอดชีวิต และการทำกลดธุดงค์ถวายพระเป็นประจำ ก็เพื่อบูชาคุณมารดาทั้งนั้น เนื่องจากหลวงปู่สนใจที่จะเอาดีทางราชการ ประกอบกับมารดาเห็นว่า ท่านเป็นคนมีวาทะโวหารดี จึงหาทางสนับสนุนให้ได้ทำราชการตามประสงค์ เผอิญพี่เขยของหลวงปู่ คือสามีของเจ้าแม่นางบวย ย้ายจากจังหวัดเลย ไปเป็นสมุบัญชีแผนกสรรพากรที่อำเภอเชียงคาน มารดาจึงฝากฝังให้ท่านไปอยู่กับพี่เขย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2460 เมื่อไปอยู่ที่อำเภอเชียงคาน หลวงปู่ได้เริ่มทำงานเป็นเสมียนฝึกหัดก่อน เพราะอายุยังไม่ครบ 18 ปี ยังไม่สามารถรับราชการได้ รอจนอายุเต็ม 18 ปี หลวงปู่จึงได้งานเป็นเสมียนจริงๆ ท่านทำอยู่จนถึงปีพุทธศักราช 2464 ท่านอัยการภาค ซึ่งมีความคุ้นเคยกับครอบครัวของหลวงปู่ ได้ฝากให้ท่านไปทำงานที่ห้องอัยการจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่จึงได้ย้ายจากเชียงคานไปอยู่ร้อยเอ็ด โดยไปทำงานอำเภอแซงบาดาลบ้าง ทำงานที่ห้องอัยการบ้าง อำเภอแซงบาดาลในปัจจุบันคืออำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด